สวัสดีครับจากณัฐนะครับ วันนี้นะครับมีรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคูโบต้า L4018 เข้ามา 2 คันนะครับ เป็นตัว DT นะครับ ก็เอามารีวิวก่อน 1 คันนะครับ ตัวนี้ราคาล้างน้ำขายนะครับ ราคาอยู่ที่ 350,000 บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ส่วนถ้าเก็บงานนะครับ คันนี้รวมเปลี่ยนยางหน้าให้ก็จะอยู่ที่ 370,000นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับพาดูสภาพนะครับ แล้วก็ทดสอบระบบรีวิวการทำงานแบบสภาพเดิมๆให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ ว่าสภาพเดิมๆมาเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับ ดูหน้าใบมีดนะครับ เต็มๆนะครับ เดิมนะครับคานหน้าก็มีลงนาบ้างครับ ยางหน้าหมดแล้วนะครับ ส่วนยางหลังยังสวยๆครับประมาณ 90% ได้นะครับ รถคันนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,483 ชั่วโมง ห้องคลัตช์เดิมนะครับ รถยังไม่ทันได้ล้างนะครับ ถือว่าสภาพสวยๆ ใหม่ๆ ตัวนี้ปี 63 นะ เล่มชุดโอนครบนะครับ ดูผานครับ ผานพวน5ใบ22 นิ้วนะครับ แขนหลังแบบก้ามปูครับ ต้องบอกครับสภาพนี้ยังไม่ทันได้ล้างนะครับ ขายแบบล้างน้ำไม่เก็บงานเพิ่มเติมนะครับ ราคาที่ 350,000ส่วนเช็คเก็บงานนะครับ ปรับสภาพเปลี่ยนยางหน้านะครับทำสีนะครับ จะอยู่ที่ 370,000ไปครับพี่ซีครับไป 350,000 บาทตามสภาพนี้นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าหางนะครับ ไม่ได้เก็บงานเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเก็บงานอยู่ที่ 370,000 บาทนะครับ เชิญชมรีวิวการทำงานนะครับ ไถไปดันกลับครับ เช่นเคยนะฮะ8เกียร์เดินหน้านะครับ4เกียร์ถอย8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับ Direct Injection นะครับ เกียร์เป็นเกียร์แบบ shuttle นะครับ เข้าเกียร์ข้างพวงมาลัยนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ น้องๆ SP ครับ รถก็ถือว่าปีใหม่ครับ ใช้งาน 2,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ดูครับโฟวิวทำงานปกตินะฮะ ดูเพลาท้ายครับ โอเคครับ ท้ายปั่นปกติ ไฟท้ายมีแตก2ข้างนะฮะ 2,483 ชั่วโมงการทำงานครับ ห้องคลัตช์เดิมนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ดูน้ำหม้อน้ำครับ แบตเตอรี่จะเป็นลูกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าซื้อแบบ 370,000เนี่ยผมเปลี่ยนแบตให้ใหม่นะครับ น้ำไม่ดันครับ เครื่องไม่หลวมไม่ไอนะครับ mark เดิม QC เดิมนะครับ สนใจนะครับ ตัดสดและออกผ่านธกส.เท่านั้นนะครับ สนใจโทรติดต่อสอบถามได้ที่ 0918611191 นะครับ ราคาตามสภาพ 350,000ครับ เก็บงานอยู่ที่ 370,000โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ โทรที่ 0918611191 นะครับ ขอบคุณครับ